สวัสดีจ้า
พบพ้อกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผมกับช่องระบบเสียง PA ทีมงาน กิตติพงษ์ Music Channel พาพี่พาน้องมากินข้าวนำกันคือเก่าคือเดิมครับผม มีหยังให้กินแน่เนาะแม่บ้านมื้อนี้
นึ่งปลาค่ะ แซ่บๆ จ้ะ ใส่ผักหลายๆ อย่าง แกงเห็ด ใส่ไข่มดแดง ใส่ฟักทอง บวบอ่อน
ครับ กล้วยเฮาก็มีพี่น้อง กล้วย ปลูกยังไงเงาๆ กล้วยหอม ครับผม ก่อนอื่นขอขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮาทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ที่แวะเข้ามารับชมช่องระบบเสียง PA ขอขอบคุณเวลาโอกาสนี้ ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังแรงใจกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกล พี่น้องประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง พี่น้องที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศต่างแดนเนาะ มากินข้าวนำกันมาเด้อพี่น้อง มื้อนี้กับเมนูกับแม่บ้านก็จัดให้พี่น้อง มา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  แกงบักอึ ใส่เห็ดใส่ไข่มดแดงเด้อพี่น้อง อื้อหือ เบิดหลาย ไข่มดแดงเนี่ยข้างบ้านมึงพี่น้อง
เนี่ยก็ได้แกง
ผลพลอยไหล เอามดแดงกลับบ้านที่บ้านน่ะ
มาเลี้ยงไว้
นึ่งปลาครับ
ผักเป็นจานไม่แยกจานพี่น้อง จิ้มกับน้ำพริกมะนาว แซ่บอยู่เด้อเนาะ กินปลามันก็ต้องเอามือลุยซะ
ครับหน่อย
เดี๋ยวแกะให้
อื้อหือ
แซ่บหลาย
กินปลาแซ่บเนี่ยแกะให้เลยพี่น้องเลย
เอาตะกร้างเขาแล้วให้
อื้อหือ เผ็ดเนาะ
นึ่งใส่เห็ด ตำลึงอ่อนๆ
ตำลึงนะฮะ
นะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง
ได้เลย
พริกขึ้นเด้อ แสดงว่าเพิ่นแซ่บ
หาตัวน้อยพี่น้องมานึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้เอาตัวน้อยมา แซ่บเลย
ตัวใหญ่สดๆ แซ่บ
ไข่วะ ข้าวเบิดก็บ่ปาก ผักนึ่งเอามันแซ่บ
กินปลากินผักหลายๆ พี่น้อง ผักบุ้ง ผักบุ้งนึ่งใส่ปลาแซ่บ รสชาติมัน
นึ่งเอามันแซ่บ ผักนึ่ง จะยอดอ่อนๆ ตำลึงข้างรั้วเฮา
บ่
ผักขม ปลูกฝนจะปลูกรักไหม
งามเป็นยังไงวะ
เปลี่ยนนี่ก็เป็นโต มีผักให้เบิดก่อน ผักกินแก้ว
ยอดเลยพี่น้อง แต่บ่แปะ บ่แปะ
ที่ต้นส้มโอก็หลาย
กล้วย ว้า เด็ดพี่น้อง อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะ ครับผมก็แซ่บๆเหมือนกัน ขอขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮาทุกผู้ทุกคนเนาะที่แวะเข้ามารับชมช่องระบบเสียง PA ขอขอบคุณไว้ ณ โอกาสนี้ ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังแรงใจกันเนาะพี่น้องเนาะ EP นี้ก็แซ่บๆเหมือนกันครับผม ปิดคลิปไปครับนี่ พ้อกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า